เวลาเราเรียนประวัติศาสตร์นะครับ เราจะมองหาสิ่งที่เรียกว่า turning point หรือจุดเปลี่ยน turning point in history จุดเปลี่ยนทางประวัติศาสตร์ ประเทศไทยของเรานะครับก็มีหลากหลาย turning point แต่วันนี้อยากจะพูดถึง 2 จุดเปลี่ยน และก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่เรามองว่ามันจะเป็น turning point อยู่แล้ว มันกำลังจะ turn กำลังจะ turn แต่ท้ายสุดแล้วเฮ้ยแม่ง U turn กลับมาที่เดิม จุดเปลี่ยนจุดแรกนะครับก็คือวันนี้เมื่อ 92 ปีที่แล้ว 24 มิถุนายน 2475 คณะราษฎรปฏิวัติยึดอำนาจอยากจะเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครอง จากราชาธิปไตยเป็นประชาธิปไตย แต่ยึดอำนาจได้ไม่ถึงปีการเลือกตั้งยังไม่มีเลย คณะราษฎรนั้นซึ่งประกอบไปด้วยฝั่งพลเรือน และฝั่งทหารแต่คณะเดียวกัน แต่ฝั่งทหารนั้นยึดอำนาจจากฝั่งพลเรือน ประเทศของเราก็กลายเป็นเผด็จการ ตั้งแต่วันนั้นนะครับยาวนานมาประวัติศาสตร์โดยมากของประเทศไทยนั้นก็ปกครองโดยระบอบเผด็จการ หรือไม่ก็ประชาธิปไตยเสี้ยวไป จนกระทั่งนะครับ